โอ้ตอนนี้เรากำลังอยู่อย่างวิกฤต ทุกอย่างเราต้องแบบว่าอยู่อย่างสงบนะบันนี่ เพราะว่าข้างในนี้เอาไม่ใช่สิ ข้างในเนี้ยแหละถูกแล้วมันปลอดภัยมากแต่ข้างนอกนั้นไม่ปลอดภัย เพราะมันมีคนตามล่าเราอยู่
เอ๊ มันไฟตกเหรอเนี่ย
เอ้ย ฉันว่ามันไม่น่าจะตกนะแต่เธอนะเปิดปิดเปิดปิดอยู่นะฉันเห็นอยู่
อ่า อ่ะอ่ะขอโทษ ก็แค่อยากเล่นนะโอ้ประตูเปิดได้ด้วย
เออ ฉันว่าฉันเห็นอะไรข้างนอก
ประตูปิด ประตูเปิด
เออ
ประตูปิด
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยอย่าเปิดอีกนะ
ประตูเปิด
เออ เต็มสองตา
ประตูปิด โอเค
มันเห็นแล้วว่าเราอยู่นี่นะ
ใครเห็น
แก๊ง โกโกวากับผู้คุม
อืมไร้สาระ ไม่ได้ขอดูหน่อยสิ
ฉันเห็นฉันเห็นเต็มสองตาเลย
โอ้ชายเกิล บันนี่เปิดประตูจนประตูเปิดไม่ได้น่ะ
เอ้าดีแล้วให้มันล็อกเราอยู่อย่างนี้แหละ
เออ เอออ่ะอ่ะถูกขัง
เอ้ยถูกขังแบบนี้ยังดีกว่าโดนจับไปข้างนอกนะ
แล้วเรา เราจะออกยังไงเนี่ย โอ้ เป็นเหล็กหมดเลย ออกไม่ได้ ในนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เออมีแค่
โอ้มีหัวกะโหลกมนุษย์
ใช่มีแค่หัวกะโหลกแช่ดองคุณดองน้ำปลาน่ะ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ดูสิบันนี่โยกพยายามโยกแล้ว โยกเปิดไม่ได้แฮะ
เออ ระบบเปิดปิดมันอาจจะพังแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีอากาศหายใจเพราะมีช่องอยู่
เปิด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  <chuckles>
โอ้หรือว่า
หายใจไม่ออก
บันนี่เธอกลัวที่แคบฉันว่าเธอต้องเป็นโรคกลัวที่แคบแน่ๆเลยนะ
หายใจไม่ออก เออเราต้องโดนจับแน่นอนเลย เออ มาจับเราเต็มเลยน่ะ
เอาเรา
บันนี่ว่าแล้วว่าเราต้องโดนจับ
ถูก เราถูกตามจนเจอ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเราต้องโดนจับ
แต่จะว่าไปมันจัดการกล้องฉันก่อนเลยนะอันดับแรก ไม่เห็นอะไรเลย
เออ ไม่เหลืออะไรเลย เออ เออ
ฉันก็เกิดใหม่ โอ้มันกำลังคุมตัวบันนี่อยู่น่ะ
โอ้ โอ้
โอ้นี่บังเกอร์ที่เราสร้างไว้ไม่สามารถป้องกันมันได้อุตส่าห์แอบมิดชิดแต่มันก็ยังหาเราจนเจอ
โอ้ เออ เออ โดนเฝ้า บันนี่โดนเฝ้าอยู่ เออ
โอ้งั้นใช้ก็ว่า
ไม่รอด เอ้ย
เชเพิ่ม
ช่วยด้วย
ดึงดึงบันนี่ออกมาได้ไหมเออเชเพิ่มดึงออกมาแล้วเออเชเพิ่มเอาออกมาแบบเนียนเนียนเนียนไหมไม่รู้เออ
ช่วยด้วย ช่วยบันนี่ด้วย ออกแบบจากเรา
เฮ้ย
โอ้อ้า
โอ้ยล่วงไอ้แต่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 ใช้ก็ว่าจะมีพิรุธก็ตอนนี้แหละ อุ้ยชักกระเดวอยู่ตรงนั้นเลยเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเอ้ย
เออ
เออมามามาค่อยๆมาสาวสาวสาว feeling เหมือนตกปลาน่ะแต่นี่ตกบันนี่อยู่โอ้ย
โอ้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 ไม่ต้องแย่งกัน
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้
ไม่ต้องแย่งกัน
ยเอ้ยโอ้ยจะมาถึงไหมเนี่ย โอ้ย
ตายไหมเนี่ยเนาะขอขอขอตุยแบบสบายๆได้ไหม เออ
ถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ย
โอ้รอด รอด
รอดจริงหรือเปล่า
รอดโอ้
โอเค
โอ้ กว่าจะฟื้น
โอ้ย
โอ้โอ้นู่นนู่นนู่นแก๊งอะไรน่ะแก๊งโกโกวา
ใช่มันเฝ้าเราอยู่ที่บังเกอร์น่ะ
บังเกอร์ที่ต้องเป็นคนมุสลิมแน่เลยนะ
อันนั้นมันอาบังนะคนละบังกัน
อ๋อที่ต้องที่มาจากอินเดีย
อะไรอ่ะ
อ้าวก็ขายโรตีไง
อ๋ออาบังขายโรตีใช่ใช่ใช่ฉันก็คิดว่าเธอจะเล่นอะไรอ
ถูก ต้องแต่ก็เธอไม่รู้เหรอี
ก
โอ้มันคือมุกแบบสูงส่งมากเธอไม่เข้าใจเลยเหรอเนี่ยหืม
โอเคแต่ตอนนี้เธอเป็นอาบังฉันอยู่
อ่าขอโทษ
<laughs> โอ้มันนี่ในเมื่อมันเฝ้าบังเกอร์เราอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องมีบังเกอร์ใหม่แล้วแหละ
เธอต้องมีบังเกอร์ใหม่เหรอ
โอ้ โอ้บันนี่มันเป็นภาพมินิมิตแต่มันหายไปหมดแล้วน่ะ
หายไปไหนน่ะ
หายไปหมดเลยมันหายไปไหนไม่รู้โอ้
โอ้มันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือบังเกอร์ใหม่เหรอ โอ้มันมีระเบิดด้วยนี่ฉันเดินไปเก็บระเบิดน่ะ
โอ้ชายเกิลเอาไว้สู้กับมันใช่ไหม
คงใช่แหละโอ้โอ้ เอ๊ะ
โอ้อะไร
ตกใจคิดว่าฉันใช้ระเบิดเอ๊ะมันคือระเบิดหรือมันคืออะไรฉันลองกดหน่อยสิโอ้ อ๋อมันเป็นการ ติดกับนะเซนเซอร์โอ้ว่าแต่นั้นร่างใครนอนอยู่เออไหนลองติดสิ ติดแล้วยังไงนะใช้ก็ ติด เซนเซอร์โอ้ อืม มันคือเอาไว้ทำอะไรมีคุณลุงอยู่ข้างในตู้นี้ด้วยแฮะ เอ๊ะฉันติด
ไม่รู้แฮะ
ทั่วแล้วติดแล้วทำยังไงต่อ ดูสิวันนี้เธอเห็นหรือเปล่ามันมีเซ็นเซอร์ออกมารอบทิศทางเลยนะที่ฉันติดไว้โอ้ย
ไม่รู้แฮะ โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอ้าฉันรู้แล้ว
ชายเกิลจะทำอะไร
<laughs> ฉันรู้แล้ว รู้ทุกสิ่งอย่างเลยที่ฉันทำเมื่อตะกี้
มีผู้ก่อการร้าย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ทันเห็น
<laughs> ระหว่างที่เธอ
กระเด้นกระดอนมาเลย
ทำอะไรนู่นนี่นั่นอยู่ฉันก็เออเออระเบิดตัวเองน่ะ
อ้อฟื้นมาเลยชายเกิล
โอ้บันนี่เรามีสมุนแล้วแฮะนี่มันเป็นทีมป้องกันของพวกเราเหรอบอดี้การ์ดน่ะ หรือว่าเป็นผู้คุมพวกเรากันแน่ เอ๊ะบันนี่เธอได้ยินฉันไหม
ชายเกิลพูดว่าอะไรนะกำลังเสพความสุขอยู่เห็นกวางสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวบัดนี้ก็รู้สึกสบายใจ
ฉันถามว่าอันนี้มันคือผู้ป้องกันเราเหรอหรือว่าแบบเป็นผู้คุมเรา
โอ้ มันคือระบบป้องกันภัยอันสูงสุดที่ไม่ให้โกโกวาโกซิมิคุซามิดา ก็มาจับเราน่ะ
<laughs>
ชายเกิลเข้าใจไหม
อ่ะก็เข้าใจนะ
อืมก็เข้าใจก็โอเคไง
เอ
โอ้นั่นมันเจ้าหุ่นยนต์โกโกวาโกคิ คาเมดานี่นา
เออ เออใช่ น่าเป็นเลือด ชื่อ
นั่นทำไมถึงนั่นเป็นเลือดนะ
มันคงจัดการอะไรสักอย่างหรือไม่กินซอสมะเขือเทศกระเด็นใส่หน้า
พอกินซกเล็กซกเล็กมากินซกเล็กมา นี่เราอยู่ในห้องนิรภัยนี้เราน่าจะรอดชายเกิลเปิดกล้องวงจรปิดได้เลย
โอเค เพราะเรามีกวางเรนเดียร์ป้องกันอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ระบบป้องกันภัยสูงสุด
เฮ้ด้วยกวางเรนเดียร์โอ้ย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 เอ๊ะเอ๊ะค้างค้างค้างโอ้โอ้ โอ้โอ้บุ้มบั้มระเบิดตุ้มตั้มโอ้ บันนี่ฉันรู้สึกว่า ไอ้เจ้ากวางเรนเดียร์เนี่ยแหละที่จะทำให้เราไม่ปลอดภัย
<chuckles> เออบันนี่บันนี่ก็เพิ่งรู้ว่ามันมีระเบิดอยู่ในกวางด้วยนะชายเกิล
นั่นน่ะสิตุ้มตามตุ้มตามโอ้โอ้โอ้
โอ้มันตุ้มตั้มอีกแล้ว
โอ้
โอ้เหลือกวางเรนเดียร์สองตัวชายเกิลคงไม่ตุ้มตั้มหรอกรอบนี้น่ะ
เออแต่ไฟติดแล้วนะ
มันจะไปตุ้มตั้มได้ยังไงในเมื่อกวางคือสัตว์พิเศษ
เอ้า
นั่นไง
ตุ้มตาม
โอ้เหลืออีกตัวหนึ่งไม่น่าจะตุ้มตั้มตัวนี้น่าจะแบบ perfect ทุกอย่างเลยชายเกิล
โอ้ใกล้ชิดฉันเลยแฮะโอ้ย
อ้าว โอ้ โอเคตุ้มตั้มก็ตุ้มตั้ม
รู้เรื่อง นี่ฉันก็ไม่สร้างบ้านเองแล้วน่ะพอดีว่า หมดไปเยอะแต่ตอนเนี้ยมีแผนอยู่ว่า ชายเกิลน่ะจะไปแอบอยู่ในสักห้องหนึ่งเพื่อเป็นการหลอกล่อไอ้เจ้าพวกนั้นให้มันหาเราไม่เจอว่าแต่ทุกคนเราควรแอบในห้องไหนดีน่ะ
โอ้ห้องนี้มีคราบเลือด
ชั้นล่างชั้นบน
โอ้ my god น่ากลัวมากเลยนี่ต้องเป็นโรงแรมร้างชายเกิลเรากลับมาได้ยังไงโรงแรมร้างแบบนี้น่ะ
โอ้โอ้ ไม่รู้สินะแต่ว่า
โอ้วันนี้วันนี้จะขึ้นวันนี้จะขึ้นไปแอบข้างบนละกันข้างล่างมันมีคราบเลือด
อยู่ในจุดนี้ อยู่ในจุดนี้เราก็ต้อง แอบที่นี่แล้วแหละ
อืดเราต้อง อืดเดินลำบากแค่ตัวอ้วนน่ะ
<laughs>
อืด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 โอเคนี่มัน โอ้ชายเกิลเข้ามาในห้องนี้ก็ได้นะ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
นี่มันนี่เปิดประตูให้อยู่
ห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม
นี่นี่ห้องแรกเลยฮัลโหลฮัลโหล
อ๋ออ๋อโอเคเดินผ่านเดินผ่าน
ฮัลโหล
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเออเราแอบในนี้
อ่าคราวนี้เราน่าจะ เราเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ใช่เพราะว่าห้องข้างบนกระจกมิดชิดมองไม่เห็นออกด้านนอกด้วยมันก็จะมองไม่เห็นเราด้านใน
ใช่ไหม มันก็คือ
แก๊งนั้นไงล่ะแก๊งผู้คุมน่ะ
เก่งกุ๊กกูเก่งกุ๊กกูเราก็ปิดประตูไว้เหมือนเดิม
เออเออ
เอ่อ พอได้ไหมปิดประตูแบบนี้
เออมันจะเห็นเราอยู่อะสิ
อย่างนี้ได้ไหม
เอ๊ะเอ๊ะปิดไปก่อนก็ได้อ๋ออันนี้โอเคอยู่พอได้พอได้
อ่า โอเคโอเคโอเค
เอ้นี่ทุกคนทุกคน
แล้วเราก็เราก็นอน นอนนอนนี้โอ้รอดแล้ว
ทุกคนว่ามันจะหาเราเจอไหมนะเพราะนี่มีตั้งหลายห้อง
เออ ใช่รอดแล้วแหละ
เอ๊ะถ้าคิดว่าหาเจอกดหนึ่งแต่ถ้าคิดว่าหาไม่เจอกดสอง
อืม เราไม่ได้อยากจะสมัครไปเล่นเกมเลยนะ
เงียบไว้ แต่ว่า มันมาหาเราเอง
แล้วเราไม่ได้หนีไปไหนด้วย มันมาหาเราเอง สงสัยเราเป็นผู้มีความสามารถที่จะต้องเล่นเกมได้รางวัลแน่เลย มันก็เลยมาค้นเค้นหาผู้มีความสามารถแบบเรา หรือว่าเราจะเราจะมอบตัวดีชายเกิล
เออ มันตามหาเราจนเจอ
เพื่อจะไปเล่นเกม ดีไหม
โอ้แต่ว่าไม่ดีหรอก
ไม่ดีนะ เพราะเราอุตส่าห์หนีมา <laughs> อยู่นี่แหละ
ใช่ใช่
ให้เขาไปหาคนอื่นเถอะ เราไม่เอาหรอก
จริง
ไม่อยากสมัคร
ถ้ามันหาเราเจอแล้วก็ค่อยไปแต่ว่าถ้าเออเออเอ้ยเอ้ยเอา
โอ้ ได้ยินเสียงแล้ว ว้า ย
มันตามเราจนเจอจริงๆ โอ้ย
โอ้ ชายเกิลมันค้นหาคนอื่นด้วยน่ะในโรงแรม
โอ้ หาจนครบทุกห้องเลยฉันว่าไม่ว่าเราจะแอบอยู่ห้องไหน
ใช่
มันก็จะหาเราจนเจอ
โอ้ ให้ตายเถอะ ค้นทุกห้องเลยแฮะ
<laughs> เออจริง
ถ้าค้นแบบนี้ก็
แอบไม่ได้
ก็มอบตัวให้เขาเถอะ เนาะ
ใช่เลยโอ้สงสัยเราจะต้องไปเป็นผู้เล่นจริงๆแล้วแหละ เอ้า ยังพังไม่เลิก